สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องมันนี่เตรียมอุปกรณ์นะคะ
วันนี้มันนี่กับยายจะมาทำอะไรคะ
ปลูกเมล็ด
อย่ากระไอ้มันสะเทือนลูก วันนี้จะ
กลัว
กล้าเมล็ดพันธุ์ผักนะคะสำหรับวันนี้จะมี
หนึ่ง
สลัดแก้วกรอบอิตาลีนะคะ
สอ ง หนึ่ง
วันนี้สลัดแก้วกรอบอิตาลีแล้วก็
หนึ่ง อันนี้หนึ่งนะคะ สอง
green cos นะคะ green cos อันนี้
สามกระปุกนะคะ
ตัวนี้ของเรานะคะ พันธุ์ของเราเองนะคะเราเก็บของเราเองนะคะ
สามกระปุกนะคะสามกระปุก
พี่น้อง
สามกระปุกนะคะ
ค่ะ
สี่ป๊อกกี้ฉีด
ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะคะ มีหนึ่ง กระปุก
กล่อง
กล่องเปล่านะคะ อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง
อันนี้สอง
อันที่สอง เมล็ด
ผัก
พันธุ์ผักใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่สาม ทิชชู่นะคะ
ถุ งมืออันที่สี่ถุงมือ
ถุงมือนะคะ อันที่สี่อันที่ห้ามีอะไรบ้างคะ
ป๊อกกี้
น้ำนะคะกับฟอกกี้นะคะ พี่น้องเตรียมนะคะ อันนี้
อุ้ย
น้อง
ออกแล้วอ่ะ
<laughs> น้องมันนี่จะทำให้ดูนะคะ
เมื่อกี้มันไม่ออกนะพี่น้อง
อ่ะลงมือเลยจ้า หรือว่าถ้าจะเป็นแบบช่องเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ
หรือว่าจะเป็นช่องวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่นะคะ กล่องเปล่านะคะกล่องเปล่า
ขอโทษนะคะ
แล้วเราก็เตรียมผ้านี้นะคะ มาลงนะคะ
ลองก่อนเลยค่ะ
ลงก่อนเลยค่ะ จะมี4ช่องเราก็ต้องใส่4อันนะคะ
<laughs> ถ้ามีหนึ่งช่องก็ใส่หนึ่งช่องเลยค่ะ
จ้า ขยับเข้ามาสิคะ
แม่น้องใส่ผักอันนี้นะ
อย่าพึ่งค่ะ
หยวกกุ้งกรอบ
ขยับเข้ามาครับเดี๋ยว
ใส่เลยนะ <laughs> เดี๋ยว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 
ตึงอีเสียตึงอีเสีย ตึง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 
<laughs> ใส่ลงไปเลยนะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาพันนี้ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ลงก่อนแล้วกัน
หนูต้องทำอย่างนี้นะคะ นี่วืดวืดวืด นี่นะคะเมล็ดพันธุ์
ว้าว ใส่อันนี้ก่อนเลย
โอ้ยไม่ใช่แล้ว เราต้องใส่น้ำด้วย
เอ้ย แม่ใส่ให้หนูด้วยสิ แม่ให้หนูใส่เองหนูเป็นคนฉีด
เดี๋ยว
แม่เอาไปหนูจะเป็นคนฉีดน้ำเอง
อย่าใส่เยอะนะคะ
ใส่ตรงไหน
ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คือ เอโคค่ะเอโคเอโคแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ทิชชู่นะคะ ประกบนะคะ อีกหนึ่งแผ่นนะคะ พอน้ำมันเยอะไป <coughs>
พี่น้องน้ำเปียกแล้วพี่น้อง
น้ำเปียกแล้วพี่น้อง
น้ำท่วมบ้านแล้วพี่น้อง แม่เป็นคนโรยนะแล้วหนูจะฉีด
ค่ะค่ะค่ะ แม่เป็นคนโรยอย่าทำยายสิคะเดี๋ยวยายไม่
แม่อย่าทำแม่
ยายยังไม่อยากเล่นสงกรานต์ค่ะ ยัง
สงกรานต์
เดี๋ยวยายเปียกเดี๋ยวยายจะไปนวดอยู่ เราจะปลูกผักก้าเมล็ดพันธุ์ผักไว้ก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็ทิ้งไว้ใน
10
ถังน้ำแข็ง1 คืนนะคะเอาโรยนะเลยลงไป ถ้าเสร็จแล้วนะคะที่ชู่ใส่เสร็จแล้วแผ่นหนึ่งเสร็จเอามาเอาอีกเปียกชุ่มด้านนี้หัดหนูลองโรยรอบๆค่ะ อ่ะ เอาฉีดลงไปฉีดลงไปฉีดลงไป go go โอ้โอ้ดีดีดี work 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 เจิดเจิดเจิดตึงตึงตึง โอเคนะคะ สุดท้ายคือน้ำทำแบบนี้นะคะ น้ำใส่แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะทิชชู่นะคะต้องให้มันเปียกนะคะ มานี่ก่อนนิดนึง
ขอหน่อยสิ
ให้มันเปียกให้มันเปียกหมดเลยลูกให้มันเปียกหมดเลยด้านข้างๆให้มันเปียกโอเคเอโคเอโค ตึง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 โอ้ได้ได้ได้ เตอะโอเค หลังจากนั้นนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะพอค่ะพอค่ะ ทำกับเด็กน้อยก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขี้ดื้อนะคะปิดฝานะคะเสร็จหลังจากนี้เราก็เอาไปใส่ถังน้ำแข็งค้างไว้1 คืนนะคะแล้วก็
2 คืนนะคะ
ถึง 24 ชั่วโมงนะคะเราก็เอาออกมาแล้วก็ตั้งไว้ด้านนอกนะคะ ปกตินะคะ2 วันหรือ3 วันก็จะเกิดแล้วนะคะก็จะใบเขียวแล้วค่ะ ที่สองค่ะ
นี่นะฝามัน
อันที่สองค่ะจะเป็นเมล็ดพันธุ์อันอื่นนะคะ เปล่าๆกล่องเปล่าๆนะคะ เอามาฉีดน้ำลงก่อนเร็ว ไม่ค่ะฉีดใส่ตรงนี้ไม่ค่ะฉีดใส่อันนี้ให้มันเปียกนะคะฉีดใส่ให้เปียกเลยค่ะ โรยรอบโรยรอบ โดยรอบโดยรอบ yes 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 โอเคโอเค รอแป๊บนึง นะคะเราจะใช้พันธุ์ผักของเรานะคะ
ขอหน่อยสิ
พันธุ์ที่เราเก็บเองจากต้นนะคะ
ขอหน่อย ขอหน่อยสิแม่เอาให้หนูนะ
อะไรคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ใส่มือให้หนูด้วย ใส่มือให้หนูด้วยสิ
นี่คือพันธุ์ของเรานะคะ
ใส่มือให้หนูด้วย
ที่เราเก็บเองอาจารย์ หนูมือเปียกหรือเปล่าล่ะ
น้ำ
เตึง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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ ยาวเดี๋ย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 ว อ่ะมาใส่ทีนี้เอาใส่ หนูจ๋ามาใส่เร็วเร็วเร็วจะได้ปิดฝานะเอามาใส่ให้เปียกชุ่มเลยเร็ว ใส่ให้หมดเลยมา เลยเลย
ไม่งั้นเทเลย
มาลาดลงเทลง
เท
ไม่เอา
มันช้า
นี่แหละพอดี ไม่ช้าหรอกลูก โอเคเสร็จแล้วพอ นี่นะคะ รดน้ำนะคะฉีดน้ำให้เปียกชุ่มนะคะเปียกชุ่มเสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ลงถัง น้ำแข็งนะคะ ต่อมา เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยว
ให้หนูใส่ให้หนูใส่
ไม่ ใส่ด้วยกันใส่ด้วยกันพอก่อนพอก่อนพอก่อนเพราะว่าน้ำมันมีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะคะ อันนี้โอเคแล้วแล้วเราก็จะมาใส่พันนี้นะคะ
เดี๋ยวหนูแกะให้
สลัดแก้วกรอบนะคะ
ต้องเอากรรไกรมาตัด
ไม่ต้องค่ะมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวยายทำเองเดี๋ยวยายทำเอง
ให้หนู
มา
แก้แล้วแย่งกัน
โอ้จะมีอาการมีเกิดอาการแย่งกันแล้วเกิดขึ้นแล้วนะ เร็วๆดิ เร็วๆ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 มันจะได้7 นาทีแล้ว
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
เกิดอาการแย่งกันเกิดขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง
เรียกว่าเอาว่าเอาว่าให้ดู
อุ้ยเห็นไหมหกเลยมา อ่ะเร็วเร็วเร็ว ให้ไวให้ไวเดี๋ยวมันหกลูก <coughs> เร็ว โอ้โยโยโยไปไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเยอะไปเอาคืนคืนลูกคืน เอามา มาเลยเร็ว